สวัสดีครับทุกคนในคลิปนี้เราก็อยู่กันที่แม่น้ำโขงครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดบึงกาฬจะพาทุกคนนะมาดูริมฝั่งแม่น้ำโขงของฝั่งไทยนะ ซึ่งทางด้านฝั่งตรงนู้น ก็จะเป็นสปปลาวนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ผมได้มีโอกาสมาแล้วก็ได้เห็น ชาวบ้านนะครับพายเรือหาปลาทอดแหดักข่าย แล้วก็อะไรไม่รู้เขาลงไปในน้ำมันเป็นกรงเหล็กอะไว้ดักปลานะครับ ทีเนี้ยก็จะพาทุกคนมาดูนะว่าวิถีชาวบ้านเนี่ยในการหาปลาริมฝั่งโขงเนี่ย เอ่อเขามีวิธีการทำยังไงนะครับ ซึ่งก็จะมาถ่ายเนี่ยมันจะมีเรือวิ่งอยู่สองสามลำตรงเนี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงจะให้ทุกคนมาดูแล้วก็เท่านี้ <laughs> แล้วก็จบคลิปนะครับ ยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับไป เดี๋ยวเรารอให้ลุงผ่านมาก่อนเดี๋ยวจะลองถามเขานะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เห็นเหมือนเขาได้ปลานะ ได้ปลาบ้างไหมครับคุณลุง <laughs> ติดข่ายเหรอครับ ได้เป็นปลาอะไรเหรอครับ อ๋อ เสียดายจังลงไปดูไม่ได้ <laughs> ผมก็เดินลงมาจากทางด้านบนตรงนั้นแล้วก็ลงมาตรงนี้จะเป็นท่าเรือที่จะใช้ เอ่อไม่แน่ใจว่าใช้ข้ามฝั่งไปฝั่งลาวตรงนู้นหรือเปล่านะ แล้วก็เดินมาตรงทางนี้นะ เพราะว่า จะเข้าไปดูลุงที่เขา จับปลาอยู่ทางด้านตรงนู้นนะครับ ซึ่ง ทางเดินเท้าก็ไม่ได้ดีมากนะ แต่เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเขาได้ปลาอะไรกันบ้างนะครับ ตอนนี้รองเท้าผมจมครับเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าผมเดินมาตรงที่มันเป็นดินแฉะๆนะครับ คุณลุงเขาก็ชี้ให้ผมเนี่ยมาดูตรงนี้นะเขาบอกว่าเขาเนี่ยได้ใส่เบ็ดไว้ ซึ่งตอนแรกผมก็มองว่าตรงไหนวะคือเบ็ดแต่ว่า นี่ครับทุกคนเป็นไม้ไผ่ปักไว้ในน้ำเลย แล้วตอนนี้ก็เป็นแบบน้ำไหลแล้วก็เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะ นี่นะครับนี่ก็คือเป็นปลา ที่เขาใช้ทำเป็นเหยื่อล่อเนาะเหยื่อล่อปลากินเนื้อที่ใหญ่กว่านี้นะทุกคน โอเคเดี๋ยว จะไปดูตรงด้านนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าคุณลุงได้ปลาอะไรบ้างก็โอ้โหโอ้โหหลายตัวเลยนะครับ หลายตัวเลยเนี่ย ปลาตะเพียนนะครับ ก็ ห้าตัวได้นะครับห้าหกตัวได้ก็หลายตัว อันนี้จะไปทำอะไรเหรอครับคุณลุง อ๋อ แต่ว่าก้างก้างมันเยอะอยู่นะครับ ในวันนี้ก็มีโอกาสได้มาทำคลิปสั้นๆนะครับ ที่ริมฝั่งโขงที่นี่นะครับ ซึ่งก็เป็น คลิปที่เกี่ยวกับวิถีชาวบ้าน คลิปที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับทุกคนก็ รู้สึกดีมากๆเลย แล้วก็มีความคิดที่แบบอยากจะหันมาทำคลิปแนวนี้บ้างนะครับ ซึ่ง ถ้าใครที่แบบอยู่ในเมืองอยู่ในกรุงเทพอะไรเงี้ยก็จะ ไม่ได้สัมผัสถึงชีวิตอย่างเงี้ยเพราะว่าจะต้องตื่นเช้ามาเพื่อเร่งรีบไปทำงาน <laughs> เร่งรีบไปจับจ่ายใช้สอยนะครับ ทีนี้ผมก็เลยมองว่าในวิถีชีวิตชาวบ้านเงี้ย คือมันก็โอเคทุกคนเพราะว่าแบบไม่ต้องตื่นเช้ามาเพื่อที่จะเร่งรีบ ไปทำงานไป อ่าจับจ่ายใช้สอยหรือไปทำอะไรก็ได้ที่แบบคนในเมืองเขาทำกันนะครับทุกคน ซึ่ง ผมมองว่าชีวิตที่เนี่ย น่าอิจฉานะครับ ผมก็เลยมีแนวคิดว่ายังไง อยากจะลองทำคลิปแนวท่องเที่ยวทำคลิปแบบ แนววิถีชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ย ออกมาให้หลายๆคนได้ดู แล้วเผื่อหลายๆคนจะชอบนะครับ ยังไงก็ต้อง ขอฝากไว้ด้วยนะทุกคน โอเค วันนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันครับ เพราะว่ามาแวะไม่ได้นานเนาะ โอเค ยังไงก็ขอตัวไปก่อนนะครับ